สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมลายสักยันต์หนุมานของสำนักสักยันต์อาจารย์พงษ์ของเก้าธัญบุรีปทุมธานีนะครับ จะมีหลายแบบให้เลือก เราคัดมาเพียงบางส่วนนะครับ ให้ชมกัน พุทธคุณเด่นๆของหนุมานก็จะเป็นด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดมหาอุดเมตตามหานิยมและโชคลาภนะครับ ส่วนคาถาบูชานะครับ พุทธังคงหนังกลีเพชรคงหนังธัมมังคงเนื้อกลีเพชรคงเนื้อสังฆังคงกระดูกกลีเพชรคงกระดูกสารพัดเอ็นเส้นผูกปึบปับปึบพับคงกะละอักอึกนะปุกปุกกูจะปลุกให้ขึ้นสวาหะนะโมพุทธายะนะมะปะตะกังหะนีหะคุกลีตีอะหานุมานะนะพุทธปัดผิดนะสันตรังโกนะพุทธปัดผิดนะสันตรังโกนะพุทธปัดผิดนะสันตรังโก